สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com อย่างที่เพื่อนๆรู้ดีครับว่ากาแฟมีสารคาเฟอีนที่อาจจะช่วยให้เราลดไขมันได้ง่ายและก็เร็วขึ้นได้จริง แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าคาเฟอีนมีส่วนช่วยลดน้ำหนักเพิ่มอัตราการเผาผลาญและช่วยให้เราลดไขมันได้เร็วขึ้นได้ยังไงบ้างคำถามต่อมาก็คือเราควรกินกาแฟแบบไหน กินได้วันละกี่ถ้วย และการกินกาแฟต่อเนื่องเป็นเวลานาน มันจะมีผลเสียอะไรบ้างกับร่างกายเราที่เราต้องระวัง วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะพาเพื่อนๆไปดูครับว่ากาแฟมีส่วนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญหรือว่าการทำงานของเมตาบอลิซึมและช่วยเราลดน้ำหนักและลดไขมันได้หรือเปล่า และจะมีทิปดีๆมาแนะนำเช่นเคย ตามมาเลยครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้ดีครับว่าคาเฟอีนคือหนึ่งในสารอาหารที่ได้จากธรรมชาติที่อาจจะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้เร็วและก็ง่ายขึ้น และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่อาหารเสริมลดไขมันส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของคาเฟอีนด้วย ยกตัวอย่างเช่นกาแฟลดความอ้วนที่เราเห็นอยู่ประจำตอนนี้เป็นต้นครับ จริงๆแล้วนะครับเมล็ดกาแฟไม่ได้มีแค่คาเฟอีนเพียงอย่างเดียว เพราะมันยังประกอบไปด้วยสารธีโอโบรมิน สารธีโอฟิลิน และกรดฟลูโรเจนิกที่มีส่วนช่วยลดการดูดซึมแป้งเข้าสู่ร่างกายนั่นเองครับ แต่แน่นอนว่าสารที่มีการศึกษาและมีงานวิจัยรองรับ และมีมากที่สุดในเมล็ดกาแฟนั่นก็คือคาเฟอีน และหน้าที่หลักของคาเฟอีนนะครับนั่นก็คือมันจะเข้าไปช่วยยับยั้งการหลั่งสารที่เรียกว่าอะดีโนซิน พอร่างกายเรามีสารอะดีโนซินน้อยลงนะครับร่างกายเราก็จะเริ่มหลั่งสารสื่อประสาท 2 ชนิดออกมามากขึ้น นั่นก็คือโดพามีนและนอร์อะดรีนาลีนที่มีส่วนช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น และมีพละกำลังมากขึ้นนั่นเองครับ จากการศึกษาก็พบเลยนะครับว่าการดื่มกาแฟจะช่วยให้เรารู้สึกมีพละกำลังมากขึ้น และรู้สึกว่ามีความ active มากขึ้น โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่างและดื่มกาแฟไปด้วย จะรู้สึกได้เลยว่าเรามีพละกำลังมากขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าคาเฟอีนมีส่วนช่วยเพิ่มสมรรถนะในการออกกำลังกายได้มากถึงเกือบ 12-13% เลยทีเดียวครับคำถามต่อมาก็คือกาแฟช่วยเราลดความอ้วนได้จริงไหม อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าคาเฟอีนมีส่วนช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่านอร์อะดรีนาลีนออกมามากขึ้น ซึ่งฮอร์โมนนอร์อะดรีนาลีนนี้จะส่งสัญญาณไปบอกสมอง ให้บอกเซลล์ไขมันให้หลั่ง free fatty acid เพื่อนำมาใช้เป็นพลังงานเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม และออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย รวมไปถึงการกินอาหารให้น้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญเราอาจจะสามารถลดไขมันได้เร็วและก็ง่ายขึ้น โดยเฉพาะไขมันดื้อด้านในส่วนที่เอาออกยากๆ ยกตัวอย่างเช่นไขมันที่หน้าขาและไขมันที่หน้าท้องเป็นต้นครับคำถามต่อมาก็คือกาแฟมีส่วนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้จริงไหม ก่อนอื่นสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับนั่นก็คือร่างกายเราจะมีการเผาผลาญพลังงานหรือว่าใช้พลังงานอยู่ตลอดเวลา และอัตราการเผาผลาญพลังงานระหว่างที่เราพัก หรือระหว่างที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรนะครับจะเรียกว่า resting metabolic rate หรือเรียกสั้นๆว่า RMR ทีนี้ยิ่งร่างกายเรามีค่า resting metabolic rate สูงขึ้นเท่าไหร่ เราก็อาจจะสามารถลดไขมันได้ง่าย แล้วก็เร็วขึ้นเท่านั้น และร่างกายเราก็จะมีการใช้พลังงานมากขึ้นระหว่างที่เราพักนั่นเองครับ จากการศึกษาพบนะครับว่าคาเฟอีนมีส่วนช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญหรือว่า RMR ได้มากถึง 3-11% เลยทีเดียวครับ แถมอัตราการเผาผลาญที่เพิ่มขึ้นมาส่วนใหญ่จะเกิดจากการเผาผลาญไขมันอีกด้วย จากการศึกษาก็พบด้วยนะครับว่าการที่เรามีหุ่นที่ลีนและอายุยังไม่เยอะ ร่างกายเราจะมีการตอบสนองต่อคาเฟอีนได้ดีกว่าคนที่มีน้ำหนักเกินมากถึง 10% เลยทีเดียวครับคำถามต่อมาก็คือการดื่มคาเฟอีนหรือว่าดื่มกาแฟต่อเนื่องเป็นเวลานานจะมีผลเสียอะไรบ้างกับร่างกายเรา ก่อนอื่นผมอยากแนะนำว่ากาแฟที่เราดื่มควรเป็นกาแฟรสธรรมชาติ 100% หรือกาแฟที่ไม่มีส่วนผสมอื่นเจือปนครับ และแน่นอนครับว่าการดื่มกาแฟไปนานๆร่างกายเราอาจจะมีการดื้อต่อคาเฟอีนได้ และจากการศึกษาก็พบเลยนะครับว่าการดื่มกาแฟเยอะๆเป็นเวลาต่อเนื่องหลายเดือน อาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่ออาหาร จนกินอาหารน้อยลง และร่างกายก็อาจจะเสี่ยงที่จะขาดสารอาหารได้ ตอนนี้การศึกษาถึงผลเสียด้านลบจากการดื่มกาแฟในระยะยาวยังมีน้อยมาก ดังนั้นเพื่อนๆต้องมาดูครับว่าเราควรดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว หรือร่างกายเราควรได้รับคาเฟอีนวันละกี่มิลลิกรัม ถึงจะพอดีแล้วก็ไม่มีผลกับความอยากอาหารและการนอนหลับของเราด้วยครับคำถามต่อมาก็คือกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนหรือว่า decaf coffee จะให้ประโยชน์เหมือนกันกับกาแฟที่มีคาเฟอีนไหม กาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนหรือว่า decaffeinated coffee นะครับ คือกาแฟที่มีคาเฟอีนน้อยกว่าปกติมากถึง 97% เพราะ decaf coffee ในปริมาณ 180 มิลลิลิตร จะมีคาเฟอีนแค่ประมาณ 3-7 มิลลิกรัมเท่านั้น แต่สารอาหารอื่นๆ สีสันและก็รสชาติยังมีอยู่เหมือนเดิมครับ ในทางตรงกันข้าม กาแฟที่มีคาเฟอีนในปริมาณเท่ากัน จะมีคาเฟอีนมากถึง 140 มิลลิกรัมเลยทีเดียวครับ ดังนั้น decaf coffee จะเหมาะกับเพื่อนๆที่มีร่างกายที่ไวต่อคาเฟอีน และไม่ชอบรสขมของคาเฟอีน แต่ยังอยากได้อารมณ์ดื่มกาแฟอยู่ ซึ่งกาแฟ decaf นะครับก็มีสารอาหารที่มีประโยชน์หลายอย่างต่อร่างกายเรา โดยเฉพาะการทำงานของสมอง เพราะจากการศึกษาพบว่าการดื่มกาแฟ decaf อาจจะช่วยลดการเสื่อมสภาพของสมองได้ ซึ่งก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคความจำเสื่อม โรคพาร์กินสัน และโรคอัลไซเมอร์เป็นต้นครับ นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าการดื่มกาแฟ decaf อาจจะลดอาการของโรคกรดไหลย้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนอีกด้วย นอกจากนี้การดื่มกาแฟ decaf อาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้ได้มากถึง 48% อีกด้วยครับ จุดด้อยของกาแฟ decaf ก็คือมันจะไม่มีสารคาเฟอีนเหมือนกาแฟทั่วไปที่มีส่วนสำคัญในการเพิ่มอัตราการเผาผลาญและเพิ่มสมรรถนะในการออกกำลังกายนั่นเองครับคำถามต่อมาก็คือเราควรดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว หรือว่าร่างกายเราควรได้รับคาเฟอีนวันละเท่าไหร่ แน่นอนครับว่าคาเฟอีนเป็นสารอาหารที่ได้จากธรรมชาติจากเมล็ดกาแฟ และมีความปลอดภัยสูง แต่ถ้าร่างกายเราได้รับในปริมาณเยอะๆมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายเราได้ เช่นอาจจะทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล มือสั่นใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ นอนไม่หลับ และมีอาการปวดหัวเหมือนไมเกรนได้เป็นต้น ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำว่าผู้หญิงควรได้รับคาเฟอีนแค่ประมาณวันละไม่เกิน 400 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้น หรือจะเทียบเท่ากับกาแฟประมาณ 2-4 ถ้วย ต่อมาปริมาณคาเฟอีนที่ผู้หญิงควรกินต่อครั้ง ไม่ควรเกินครั้งละ 200 มิลลิกรัม เพราะถ้าเยอะกว่านี้นะครับร่างกายเราอาจจะรับไม่ไหว และเกิดผลข้างเคียงได้ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะดื่มกาแฟแค่ครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะที่อาจจะให้คาเฟอีนแค่ประมาณ 50-100 มิลลิกรัมเท่านั้นเป็นต้นครับสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์คุณแม่ที่กำลังให้นมลูก เพื่อนๆที่รู้สึกว่าเป็นวิตกกังวลตลอดและนอนไม่ค่อยหลับ เราควรจำกัดปริมาณคาเฟอีนต่อวันให้พอดีด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมควรปรึกษาแพทย์ดีกว่าครับ และการดื่มกาแฟไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะทำให้ร่างกายเราดื้อต่อคาเฟอีนได้ ดังนั้นเราก็ควรมีการพักเบรกบ้าง ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะหยุดดื่มกาแฟหรือว่าหยุดให้ร่างกายรับคาเฟอีนประมาณ 1-2 อาทิตย์ แล้วกลับมาดื่มกาแฟใหม่เป็นต้นครับ ตอนนี้เพื่อนๆดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว หรือว่าร่างกายเราได้รับคาเฟอีนวันละกี่มิลลิกรัมครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการออกกำลังกายและการลดไขมันที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อนถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ